ขอเชิญผู้มีจิตศรัทธาและพุทธศาสนิกชนทุกท่านร่วมกันเป็นเจ้าภาพทอดกฐินสามัคคีสร้างวัดมหาจุฬาลงกรณ์ณมหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยอำเภอวังน้อยจังหวัดพระนครศรีอยุธยาในวันเสาร์ที่ ยี่สิบห้า ตุลาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด เวลา สิบนาฬิกาเป็นต้นไป คุณหญิงสมปองวรรณิสรพร้อมครอบครัวญาติมิตรและพุทธศาสนิกชนทั่วไปได้มีจิตศรัทธาร่วมกันเป็นเจ้าภาพทอดกฐินสามัคคีเพื่อสมทบทุนสร้างวัดมหาจุฬาลงกรณ์เป็นปฐมฤกษ์เพื่อเป็นวัดที่ปฏิบัติศาสนกิจและจำพรรษาของคณาจารย์นิสิตจากทั่วโลกที่มาศึกษาเล่าเรียนณมหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยแห่งนี้ จึงขอเชิญชวนพุทธศาสนิกชนทุกท่านร่วมเป็นเจ้าภาพทอดกฐินมหากุศลในครั้งนี้โดยพร้อมเพรียงกัน